สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธีในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ก็มาพบกับบทความสั้นๆ เป็นกำลังใจกันนะครับ 10 สิ่งถ้าเข้าใจแล้วจะสบาย จากเพจเกาอินดี้ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดกัน เพื่อเป็นมุมมองแง่คิดในการสู้ชีวิตต่อไปในปีใหม่ต่อไปกันนะครับ มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ มารับชมและรับฟังเลยนะครับ 10 สิ่งถ้าเข้าใจแล้วจะสบาย ข้อ 1 เวลาผ่านแล้วผ่านเลย แก้อะไรไม่ได้ ปล่อยวางเสียเถิด เอาเวลาที่เหลือให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ข้อ 2 โอกาสไม่ได้มาหาเราบ่อยๆ อย่าทิ้งโอกาสเพราะคิดว่ามันอาจมีอีก เพราะบางทีทั้งชีวิตอาจไม่เจออีกเลย ข้อ 3 เราทุกคนต้องตายแน่นอน อย่าไปคิดว่าไม่ตาย การคิดว่าต้องตายแน่ ไม่ใช่เป็นการตัดพ้อ แต่มันคือการตระหนักว่าเราจะทำให้ดีที่สุดก่อนถึงวันนั้นจะมาถึง ข้อ 4 ไม่ว่าจะเกิดแบบไหน มีทุกข์ทั้งนั้น เกิดมาจนก็มีทุกข์แบบคนจน เกิดมารวยก็ทุกข์แบบคนรวย เกิดมาหล่อสวยก็ทุกข์แบบหล่อสวย อย่าไปคิดว่าเป็นแบบไหน แล้วจะไม่ทุกข์ไม่มีจริง ข้อ 5 ทุกครั้งเปรียบเทียบ มันคือการลดตัวเองลงทุกขณะ เราเปรียบอะไรกับใคร มันก็แสดงว่าเรากำลังด้อยกว่าคนนั้นอยู่แล้ว เพราะเราคิดแต่เอาชนะคนอื่น โดยไม่กลับคิดว่าเราจะชนะตัวเราเอง ข้อ 6 ความไม่ชัดเจนนำซึ่งมาความทุกข์ อะไรก็ตามที่ไม่ชัดเจน คาราคาซัง นำมาซึ่งความทุกข์เสมอ จงชัดเจนในทุกสิ่ง แม้บางสิ่งจะเจ็บปวดก็ตาม แต่มันก็เจ็บแบบสง่างามเสมอ ข้อ 7 เสียใจได้ แต่อย่าเสียดาย เสียใจร้องไห้ไปเถอะ ถ้าเสียใจหรือผูกพันกับสิ่งสิ่งนั้น แต่จงอย่าเสียดาย เพราะยังทำไม่ดีที่สุด แล้วจะเป็นปมไปตลอดชีวิต ข้อ 8 ความผิดหวังมันคือเครื่องทดสอบความแกร่ง ถ้าชีวิตเป็นไปตามที่เราคาดหวัง แล้วเราจะมีชีวิต ไปเพื่อทดสอบอะไร บางครั้งต้องหัดผิดหวังบ้าง เพื่อทดสอบความแกร่งในร่างกาย ว่ายังทนไหว ข้อ 9 โลกใบนี้ ไม่มีใครเห็นดีกับเราทุกคน อย่าไปคิดมาก ถ้ามีคนคิดต่างจากเรา มันเป็นเรื่องปกติ ขอเพียงตระหนักรู้ว่า สิ่งที่ทำดีนั้นไม่กระทบกระเทือนกับใคร ข้อ 10 เวลามันสั้นเกินกว่าจะจมปลัก กับเรื่องเก่าๆ พอได้แล้ว เลิกคิดได้แล้ว กับอดีตที่คอยตอกย้ำเตือนให้เสียใจ เอาเวลาที่เหลือ มาคิดว่า เราจะทำสิ่งใดดีๆบนโลกใบนี้ ระลึกไว้เสมอว่า ทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจ ที่ ไม่ได้ทำ 10 สิ่งถ้าเข้าใจแล้วจะสบาย ก็เป็นสาระดีๆที่ให้แง่คิดขอบคุณเพจกวีอินดี้ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดให้ผู้ชมอีกมิติหนึ่ง ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เรามาทำสิ่งดีๆเรามาคิดสิ่งดีๆ ทำสิ่งไหนที่จะสบายใจ เราก็เลือกทำโดยไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน เราก็พอใจแล้ว กับความสุขที่เราได้ทำสาระดีๆสไตล์ครูธีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกไปให้กับพวกเราได้รับชมและรับฟังกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ